ครับตอนนี้ คณะทีมงานของบริษัทนาโนโฮม ได้มีโอกาสมาเยี่ยมสวนลุงวรรณที่บ้านดอยเวียง บ้านที่อำเภอบ้านที่จังหวัดลำพูน ซึ่งสวนนี้แต่ก่อน ผลผลิต ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับบางทีก็ขาดทุนแต่ปีนี้ ลุงวรรณ ได้นำฮิวมัสซึ่ง ไปเอาที่คลังของพี่ดาบวัดที่อยู่ใกล้ๆนี้ เข้ามาใช้ ปรากฏว่าผลผลิตปีนี้ ทำให้ลำไยของลุงวรรณ มีผลผลิตมากเพิ่มขึ้น เพราะว่าทั่วๆไปเนี่ยจะเห็นว่า ต้นเนี่ย ไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักได้ต้องใช้ไม้ ค้ำยันไว้ตลอดเพราะว่า ปีนี้ มันเป็น ผลผลิตที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ก็ถือว่า ปีนี้ลุงวรรณก็ พึงพอใจมากเกี่ยวกับ ผลผลิตปีนี้ที่ใช้ฮิวมัส เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้น ผมในนามของคณะบริษัท nanohomgreen ก็อยากจะสัมภาษณ์ ลุงวรรณว่า ความเป็นไปมายังไงเกี่ยวกับสวนนี้ ว่าที่ผ่านผ่านมานั้นหลายๆปีเนี่ยลุงวรรณได้ผลผลิตเท่าไหร่นะครับ ขอเชิญลุงวรรณครับอยากจะสัมภาษณ์ครับ ครับลุงวรรณครับตอนนี้ ลำไยปีนี้เนี่ยลุงวรรณรู้สึกเป็นยังไงมันมีความแตกต่างกับ
พอใจครับพอใจครับปีนี้ครับ
ปีที่ผ่านมายังไง พอใจ
เอากู้ปีมันมาได้ขนาดนี้เลย
อ๋อครับ
ปีหนึ่งก็ขายได้ประมาณหมื่นสองหมื่นกว่าบาท
ครับแต่คาดว่าปีนี้จะเพิ่มขึ้นประมาณเท่าไหร่ถึงแสนไหมเนี่ย
แสนกว่าครับ
น่าจะแสนกว่าฮะอ๋อตามปกตินี้จะได้ประมาณหมื่นสองหมื่น
ครับ
อ๋อแล้ว
พอพอดีไปได้ไอ้ยูมัดจากไอ้ดาบนิวัฒน์มาครับ
ครับ ลุงวรรณเอามาทั้งหมดกี่กระสอบครับ
ประมาณยี่สิบกว่าสอบมั้ง
ยี่สิบกระสอบแล้วก็ เอาใช้สำหรับต่อละต้นเนี่ยประมาณกี่กิโลครับ
ก็ทำไปให้มันพอเนี่ยพึงพอนี่
อ๋อครับ
ประมาณสามสี่ห้าโล
อ๋อสามสี่ห้าโล
เอาเอาต้นถ้าต้นใหญ่ก็ห้าโล
อ๋อครับครับก็แสดงว่าลุงวรรณก็เอาโรยตามทรงพุ่มของต้นใช่ไหม
ครับ
ครับก็ปรากฏว่า ปีนี้ ลุงวรรณเนี่ย คาดว่าต่อไปเนี่ย จะใช้ฮิวมัส
ตลอดแล้วครับตลอดแล้วครับ
ตลอดไปนะฮะ ครับก็ผมก็ขอยินดี
ครับ
แล้วก็ ขอแสดงความยินดีด้วยที่ผลผลิตปีนี้ทำให้เกษตรกรพี่น้อง ชาวตำบลบ้านที่ ได้ รับผลผลิตมากเพิ่มขึ้นนะครับ
เพิ่มเพิ่มขึ้นประมาณ สองเท่าสามเท่าครับ
อ๋อสองสามเท่า
ครับ
ต่อไปเรา ก็คงจะต้องไปดูผลผลิตทั่วๆไปว่าแต่ละต้นนั้นน่ะ มันทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นจนบางต้นเนี่ยรับน้ำหนักไม่ไหวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลุงวรรณก็พาพวกเราไปดู
ไม่ไหวเลย ครับ
แถวนู้นก่อนเนาะ
แต่แบบ ต้นก่อนใบไม่ไม่แบบนี้เลย
อ๋อต้น
มันจะไม่มีใบเลยเนี่ย
อ๋อไม่มีใบแต่ใบเขียวใบมี
ตอนนี้ใบมันเขียวมาแล้ว
อ๋อครับแต่ก็